อร่อย แกงอ่อมไก่บ้าน ใครอยากรู้วิธีทำ ตามไปดูกันเลย ทุกคน มาดูการทำแกงอ่อมที่แสนอร่อยที่เรากินเมื่อกี้ ว่ามันมีเครื่องปรุงอะไรกันบ้าง นี่ พริก พริกนี่เราตำกับหอมแดงนะจ๊ะ เราใส่พริกกับหอมแดง เอาเผ็ดๆ นะ เราชอบกินเผ็ด เราตำพริกกับหอมแดงรวมกัน ไก่มันจะเหนียวนะทุกคน มันจะต้องตุ๋นอุ่นต้นนึ่ง ใส่ไก่ไปแล้วก็ผัดให้มันหอม ไก่ของเราก็เดือดแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ หลังจากที่เราเคี่ยวจนได้ที่ อันนี้มันเป็นไก่บ้านนะจ๊ะ มันต้องเคี่ยวนานนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันนะจ๊ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีอูมามิ ข้าวคั่ว แล้วก็อันนี้คืออะไร น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วนะทุกคน ข้าวคั่วนี้เราใส่เพื่อให้มันหอม แล้วก็น้ำเข้มข้น เวลากินมันจะอร่อยมากเลย แกงใส่ข้าวคั่วเนี่ย มันหอมแล้วทุกคน ใส่อีกนิดนึง หอมแล้ว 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 พอใส่ข้าวคั่วมันจะเนี่ย น้ำมันจะเริ่มข้น เดี๋ยวข้าวคั่วมันจะอืด มันจะหอมมาก เสน่ห์ของแกงอ่อมมันก็ข้าวคั่วนี่แหละมั้งเนี่ย ที่ฉันรู้สึกได้ ใส่อูมามินะจ๊ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อุ๊ย ตายแล้วจะเยอะเกินไปหรือเปล่า ผมบนหัวจะไม่เหลือ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าที่เรามี เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตอนนี้กลิ่นหอมมาก พอไหมอะ ขออีกสักหน่อย เป็นคนกินไม่ค่อยได้นะอันเนี้ย กลิ่นมันแรง อุ้ย ร้อนนะทุกคน นี่ หอมแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ ขอชิมหน่อยนะคะ ว่ามันอร่อยแค่ไหน บางทีเราอาจจะไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยก็ได้นะ นัวแท้ อูมามิอีกสักหน่อย ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ อูมามิของเราเนี่ย นี่ไก่เราได้ที่ เครื่องปรุงเราได้แล้ว ต่อไปเราจะใส่ผัก ผักของเราอันนี้ก็จะมีต้นหอม ใบแมงลัก แล้วก็ผักชีลาวนะจ๊ะ วันนี้เรามีอยู่สามผัก แมงลักเราก็เก็บจากสวนที่บ้านเรา ส่วนต้นหอมเราก็เก็บจากสวนบ้านเรา แต่ผักชีลาวเราซื้อมา ใส่ลงไปเลย ใส่หน่อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อุ้มอุ้มตุ้มตุ้มกันเลย อุ้ย ผักล้นเหลือ ผักล้นเหลือ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันก็ยุบ ผักนี่แป๊บเดียวก็ยุบแล้วนะทุกคน เราก็คนให้ผักมันยุบ พอผักยุบชิมอีกสักที ได้ที่ก็พอเลย เราจะแกงน้ำคลุกคลิกนะ เพราะว่าถ้าน้ำเยอะมันจะไม่ค่อยอร่อย เวลากินมันจะน้ำมันโจ่งเจ๋งโหลงเหลงไป เราก็จะเอาน้ำที่มันคลุกคลิกคลุกคลิก นี่ข้าวคั่วเรามันอืดแล้วทุกคน รสชาติมันก็จะเค็มๆ นัวๆ หอมปลาร้า เดี๋ยวเราต้องชิมอีกทีนะ เพราะว่าผักอะเวลามันออกน้ำอะ รสชาติอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อย แต่ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ นี่ยุบแล้วยุบแล้ว ชิมสักทีนะ มันคือแซ่บแท้ มันคือแซ่บหลาย แทบจะไม่ต้องใส่น้ำปลา ใส่สักนิดนึง เดี๋ยวเวลาเราไปกินกับข้าวแล้วมันจะจืด ใส่ไม่ต้องเยอะนะ เพราะเราใส่น้ำปลา เอ้ย น้ำปลาร้าไปแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน พร้อมเสิร์ฟ ไปกินกับข้าวร้อนๆ ที่แสนอร่อย แล้วก็กินกันได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปกินกันเลย อย่างมันนิ่มหมดแล้ว นี่ ตักใส่ถ้วยไปเลย ว้าว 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 แกงเนี่ยมันต้องใช้ไก่บ้านนะทุกคน ถ้าใช้ไก่ธรรมดานะ ไก่เนื้อไม่อร่อย ถ้าใช้ไก่บ้านมันจะอร่อยมาก น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เสร็จแล้ว เท่านี้ก็กินได้แล้วจ้า อร่อยที่สุด